ในไฮโอลีอีเน่เนี่ยนโมนป้าโอยีเน่อาชูรอนเจตเซบ้าเนาะ เจ
是对吧？
เจเซบ้าเจเอาโกโตบ้า โตบ้านะ สามคนนี้มาไกลนะคะจากกองพลสามนู่นเลยนะคะ แต่ในแฮร์รี่ปันสุดเซก็ตอบกันนี่แหละ
对吧？
เซอร์ซอ คี คีนี่เนี่ยแฮมิเลอร์เพื่อปูเล็กๆพาเด เดินทางมาใช้เวลาเดินทางจากหมู่บ้านมาที่ Ya Eh Na นี่สามวันนะคะ เอ่อบ้านฮามิเลอร์เพื่อปูเนาะ มีเลิกกันนะปาที่เนี่ย
มาเกมวัด แต่มีละเลยแต่
อ๋อมาเกมอูคอมมิตะกปาเนี่ย เสื้อไงเนี่ย เสื้อไง แต่นี่ป้าให้เชื่อนะเนาะ
แต่เชื่อกู
อี ป้าให้เชื่อคืออันนี้ขี้งาไปให้เชื่อจ้ะอาโมป้าให้เชื่อเนาะ
อาโมรู้แล้วบ้า
อันนี้กาโมโตเลยไอ้กาโม
อ๋อดาวอะไร
อ๋อดับเบิลเบลอาโมโตได้ป้าป้าให้เชื่อ อืม อีกสองคนนี้
我的来把我把些。
ป้าให้เชื่อให้เชื่อตะกือเจอืมใบแฮกุยเดิมเดเมเดสเปอร์ให้มีเล็กแลมพาเดเนาะ ใบทอดโจเลยอี
一
อะตะกี้
阿恰。
อาชาอ๋อเหมือนมัน มันเจ็บมันปวดคือปวดขาหมดเลยค่ะมาถึงที่นี่นะคะ แต่แล้วเน้นทอดโจตึงยอบ้านเนาะ ไปยอแฮคาดา
รบลอทอมอมี
ทอมาแล้ว
รบลอดี รบลอนี่ทอมอวีบะรบลอดีบาจีละ
อ๋อ แต่นมาทอดโจแล้วเพื่อปุ่นเนาะ
哎，这就把这不拉给他就来俺那多。
อืมต่อให้มีสงครามแค่ไหนเด็กๆพวกนี้เขาให้ความสำคัญกับการเรียนมากๆเลยนะคะ โนบอเดอร์อย่าไอนาใครมือจ้ะ
嗯？
พัดโดเนาะ เนโนแล้วเน้นบอเดอร์ลอนลีฮามาซาดิล่ะ
啊，这些不啦，
ชิชิโพเนาะโอเปกาเหรอ
我来也会了。
ฮะโอเปเนี่ยโอตรามาเนี่ย
嗯，我去加不来。
จะเจ้าพออันนี้ปอเจอพอแค่เลิกไปกันเหรอ
把这破给了你，我来这个也不来。
แต่ก็ยามเลยบอเดอร์คันในโอเยกะ
不，
อืม
这边啊啊波波的，这边波叫啊波了这个家波的人。
อ๋อก็จ้า ก็จ้าได้แบบบอเดอร์หนึ่งและสู้ได้ไหมหนึ่งและเต้ได้ไหมอ๋อก็คือสร้างหอพักสำหรับให้ตัวเองอยู่เองนะคะ เด็กไปสร้างเองอยู่เองอยู่กันห้าคนปะกว่าชวนคีโอยะ
我吧。
ตัวบะก็จ้ากว่าชวนละซะ แยกกันเนี่ย อืมแต่ออแต่ออหมอละเคบหรอ
这家是还我要去来了。
ก็จะให้กุยให้กุยอ๋อวิดีโอฮะคือเลิกว่าบุตรเนาะ อืม โอ้โหลำบากขนาดนี้เลยนะคะ ปะตุนัตุพ่อสัพพันนายะทอดมันโลค่ะ หมูหมูป้านเนี่ยบับแลมือโพให้ตุนัตุพ่อดีเนาะมาดบา มาดบามาดเสีย ให้โอยา Eh Na ค่ะกุญญาใจกะตาออตาออเนาะเรามีลอดดาเนาะ กุญญาถือเหรอมาอยู่หอพัก Ya Eh Na นี่คือดีที่สุดแล้วค่ะ